สวัสดีค่ะสรุปข่าวฟุตบอลวันนี้ขอเสนอ barcelona ปิดดีลคันเซโล ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสร barcelona สโมสรในลาลิกาสเปนได้บรรลุข้อตกลงกับสโมสร manchester city สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในดีลของเจาคันเซโลแบ็คขวาประสบการณ์สูงวัย ยี่สิบเก้า ปีชาวโปรตุเกสด้วยสัญญายืมตัวพร้อมเงื่อนไขการซื้อขาด เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ บายินเดียจ่อซบแมนยู ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า เฟร็ดอดีตผู้เล่นกองกลางมากความสามารถวัย สามสิบ ปีชาวบราซิลของสโมสร manchester united ซึ่งได้ย้ายเข้าสู่สโมสรเฟเนบาเช่สโมสรในลีกตุรกีซึ่งเป็นสโมสรเดียวกันกับอันไทบายินเดียผู้รักษาประตูมากความสามารถวัย ยี่สิบห้า ปีชาวตุรกีได้สังกัดอยู่ เฟร็ดได้ออกมากล่าวเกี่ยวกับบายินเดียว่า ผมขอให้อันไตโชคดีเมื่อเขาจากไปเขาจะเข้าร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม บายินเดียจะมีความสุขมากที่ manchester united เขากล่าวเสริม บายินเดียใช้เวลาสามวันที่ผ่านมาในเมืองแมนเชสเตอร์เพื่อทำการทดสอบทางการแพทย์ เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ ฟูแล่มปิดดีลคาสตานโย ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า ทิโมธีคาสตานโยผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คขวามากความสามารถวัย ยี่สิบเจ็ด ปีชาวเบลเยียมเสร็จสิ้นการตรวจทางการแพทย์ส่วนสุดท้ายในฐานะนักเตะฟูแล่มคนใหม่ในลอนดอนแล้ว คาสตานโยย้ายมาจากเลสเตอร์สโมสรในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเข้าสู่สโมสรฟูแล่มสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยค่าตัว สิบสาม ล้านปอนด์พร้อมส่วนเสริม เรามากันที่ข่าวต่อไปกันนะคะ ฟอเรสต์ปฏิเสธข้อเสนอเบรนท์ฟอร์ด ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสรนอตติงแฮมฟอเรสต์สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้ตัดสินใจปฏิเสธการเสนอราคาอย่างเป็นทางการจากสโมสรเบรนท์ฟอร์ดสโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพื่อขอซื้อเบรนแนนจอห์นสันผู้เล่นตัวรุกดาวรุ่งมากความสามารถวัย ยี่สิบสอง ปีชาวเวลข้อเสนอมีมูลค่า สี่สิบสาม ล้านปอนด์บวกกับส่วนเสริมและเงื่อนไขการขายครั้งต่อไปซึ่งไม่เพียงพอที่จะทำให้ฟอเรสต์ไฟเขียว สโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์สโมสรในพรีเมียร์ลีกอังกฤษยังคงสนใจและมีการติดต่อเพื่อที่จะเซ็นสัญญากับจอห์นสัน แอดฟาบริซิโอ โรมาโน